พระสุทนมโนรา
จะขอเช่าเครื่องเสียง
พบกับฉากแรกพานบุญและพานินาได้นะบัดนาวเชิญค่ะ
ใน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 
พานบุญพานบุญอยู่ใส่มาทะเมสองโมงเช้ากันนาฬิกาเด้ ตั้งแต่แม่ เจ้าจะได้ไปบ้านหิมพานต์เด้ไปจัดน้ำมโนราแม่พระสุทน
ใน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  โอ้ยมีตัวกินไก่ตามมาข้างหลังด้วย
มโนราคนแรกช่างบินเหมือนเป็ดลอยน้ำเหลือเกิน
กาบกาบกาบ
นางมโนราทั้งหลายบินไปที่สระอโนดา ในขณะที่เธอกำลังบินไป เธอเจออะไรก็ไม่รู้เธอถึงร้องเสียงขึ้นมาว่า เขาบอกว่านี่ไม่ใช่นกยูงนี่เป็นกระหัง
นี่ล่ะซึ่งนี่ล่ะหากินปากขอนน้ำมุมหน้า
แล้วนางมโนราก็บินไปที่สระอโนดา เขาจะลงอาบน้ำไม่ท่าอะไรก็คิดอยู่ตั้งนานเอ๊ะท่าอะไรดีนะอ๋อคิดออกแล้วท่านี้นี่เองท่าผีเสื้อ ตัวแรกบินไป ตัวไหนดีได้ อ๋อคิดออกแล้ว กันเชียงพุ่งลาวหนึ่งร้อยเมตร คิดว่า เออ เห็นพี่ตัวทั้งสองลงไปในน้ำจะเอาท่าไหนดีนะคิดดูอ๋อคิดออกแล้วพุ่งลาว
พุ่งลาว
คิดแล้วว่า พี่เขาเอาท่านั้นท่านี้แล้วเราจะเอาท่าอะไรซึ่งเราก็ว่าน้ำไม่แข็งคิดออกแล้วท่าอะไรหมาน้อยตกน้ำ ข้างดาราเกาหลีเหลือเกิน เธอคิดว่าพี่ทั้งสี่จะไปท่าไหน เราต้องท่าแปลกๆกว่าพี่ทั้งสี่
จัดไปเลยท่า
ไปแล้วระบำใต้น้ำ ตาลาฮิโย เป็นมาคิดว่าว่าจะเอาท่า คิดออกแล้วเห็นพี่ไป
คุณคิดออก
ใช่แล้วท่านี้นี่เองสักปากกระเดิด
ไอ้สักปากกระเดิด
ส่วนน้องคนสุดท้องไม่รู้ว่าจะเอาท่าไหนเห็นพี่ทั้งหกไป คิดว่าเอาท่าแปลกๆของพี่ดีกว่า
ท่าหมาถูกรถชน
นางก็พากันนั่งอาบน้ำแล้วนางตัวหนึ่งก็บินออกมาอาบน้ำตัวเดียว พานบุญก็ออกมาหาปลาหากบหาเขียดไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าออกมาพานบุญมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเอ๊คนนี้คงจะเล็กไปขายาวเหมือนต้นมะพร้าวเลยไม่เอาไม่เอา มองซ้ายมองขวา พานบุญบอกว่า คนนี้น่าจะเกี่ยวข้าวเก่งบ้านข้าไม่มีข้าวไม่เอาเชอะ พานบุญบอกว่า
อืม
ทำไมขาเธอเล็กเหมือนไม้จิ้มฟันเหลือเกิน
นี่แหละคุดมันเก่ง
เขาบอกว่า น่าจะไปจับกบจับเขียดได้ดีไม่เอาไปหนีหนีหนี มองซ้ายแล้วก็มองขวา ตัวนี้ น่าจะดำนาเก่งบ้านข้าไม่มีข้าวเหมือนกันไม่เอาเชอะ มองซ้ายมองขวาพานบอกว่าน่าจะเตะก้าเข่งดูต้นขาเธอสิใหญ่เหมือนต้นมะพร้าวเลยไม่เอาไป เชอะ
สอนหัวเก่งอยู่แล้วแบบเนี้ย
พานบุญบอกว่านางตัวนี้ช่างงดงามเหลือเกินพานบอกว่ามองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาแต่ว่าดูต้นแขนของเธอน่าจะไปตัดอ้อยดีกว่านะไม่เอาเชอะ
เอา
นางตัวสุดท้องชื่อมโนลาพานบุญมองซ้ายมองขวา
โอ้โห
คนนี้แหละใช่แล้วน่าจะไปไถนาแทนควายได้
โอ้
ปล่อย
ย
ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
เอามโนราไปไถ
ปล่อยเดี๋ยวนี้
มาจะเขียวปื้อเลย
ซึ่งเป็นพ่อของพระสุทนและเป็นแม่ของพระสุทน
โอ้
และแล้วพระสุทนก็เสด็จมาที่วัง
อุ้ย ถวายบังเกอร์พระเจ้าค่ะ
ในขณะ นางมโนรา
ผ้าหรือชุดกระชากลากดึงเนี่ย
กระหม่อมพอนางมโนลีโอ้ยนางมโนรามาถวายพระองค์เพคะ
เล่นสองเรื่องควบ
และแล้วพระสุทนและก็นางมโนรา ซึ่งใกล้จะสบตากัน
ดู หัวจะสบตากัน
เหมือนว่านางมโนรากำลังจะกินอะไรสักอย่าง
กินหัว
แม่นแล้วเจ้าแลบลิ้นเหมือนสันเนาะ
และแล้วสบตากันไปสบตากันมา ตามองตาพาอุลาไว้หวัน เราเคยรักกันตั้งแต่ก่อนมา นี่มานี่นี่นี่ และแล้ว นางมโนลาก็รีบฉุดพระสุทน ออกจากวังณขณะใด
เอาคือชุดง่ายแก
ตุ้ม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